สวัสดีครับ ชาวยูทูบทุกท่านกันด้วยครับ มาดูอีกคลิปหนึ่งครับ รถอัดฟางครับ เพิ่งเอาไปอัดตอนเมื่อวานครับ วิ่งโคตรเร็วเลยครับ ฟางเต็มคันรถขึ้นปือไม่ไหวครับ ต้อง โอ้ ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งเกาะ ใจเย็น
โมโหยูทูบ โมโหยูทูบ
ใจเย็น อย่าเพิ่งเกาะ เนี่ย ร่มยังไม่เอาขึ้นครับ ร่มครับ ยังไม่ติด ยังไม่ติดตั้งครับ ร่มครับ
ร่มมาปลาเสร็จแล้วพี่
ฮะ
มันใช่ มันใส่ยูทูบ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ รถเกี่ยวคันเล็กเอาไว้มุดป่าครับ
ไม่ได้มุดป่าแล้ว ลงทุ่งใหญ่แล้ว
ลงทุ่งใหญ่
ป่าไม่มุดแล้ว เลิกมุดแล้ว เลิกอยากมุดแล้ว
อ๋อ เริ่มมุดแล้ว
หมดหวังแล้ว เขาไม่ให้มุดแล้ว แล้วไปดันแต่นาหลงพอแล้ว
ดันนาลม สายัณบอกว่าดันนาลมก็พอแล้วครับ
ให้เจ๊คิวเป็นคนขับเลย
โอ้ เจ๊คิวขับไม่เป็นหรอก กระโดดเหมือนกบอ่ะ
โอ้ นี่ไงคนขับ
เจ๊เกียวขับเป็นอยู่ เจ๊เกียว
เนี่ยขับชอเจริญ ขับไปกระดุม
คิวบอกว่าอยากขับชอเจริญ ให้คิวไป
เออ ให้คิวไป
ทำอะไรอยู่ อ๋อ ต่อเลสเอาไว้ใส่รถอัดฟาง
ถ้ามันร้อนเลย แม่งร้อนจริง อยากไปมาเอาเลย
ฮะ
เลสมันเหนียว
เลสมันเหนียว
ออกสว่านไหมแล้ว
แอนเลย เจ้าอันหนึ่งแล้วกัน
สองรูนี่ต้องรับแล้ว
ฮะ
หมดคมเลย
คม
เจาะแป๊บเดียวมันก็ไม่ค่อยคมแล้วดอกสว่าน
ต้องเทน้ำด้วย
แต่มันเยอะ เดี๋ยวเยอะไป
นี่ครับมีสองแบบครับ
โอ้โห
ตอนเอาไว้แต่อะไรเยอะแยะเลย
ไหน
เนี่ย ล่มอ่ะ
ยังไม่พอแล้วนี่ใส่รถเกี่ยวอีก
อ๋อ
ใช่แล้วลูกพี่
แต่รถเกี่ยวได้ไม่ร้อน
จะได้ไม่หนาว
ตอนนี้มันเสียไม่ได้แล้ว
ใส่ถ้าเกิดใส่ร่มมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ เสียงมันดังก้องหูเลยเพราะว่าร่มมันครอบมันเหมือนกับมันดังนะ จริงๆ
ก็มันจะอยู่ในโรง
ใส่ร่มมันเสียงดังแต่ว่าไม่ได้ใส่ร่มมันเสียงมันจะไม่ค่อยดัง
มันจะข้อเสียมันจะร่วง มันไม่ใส่ไปเลย
หูมันจะอื้อ
อ่า
เดี๋ยวมาดูเต้าแก่ตอนนี้นะครับ ทำอะไรครับเต้าแก่
ทำ
ฮัลโหล
การ์ด
การ์ด
ครับ
จ้า
นะครับกันเล็กครับเนี่ยครับ
ฮัลโหล ยังทำไม เสร็จเลย แต่ยัง เอาได้ไม่มีเวลา
รอตาเลยตาไม่มาช่วย
บอกเตียมาให้แป๊บนึงวะ
กันนี้เอาไว้ลงทุ่งใหญ่ครับ
มันไม่มีเวลา
คอยรับชมครับ
มันยังไม่เสร็จเลย
จะวิ่งเร็วกันไหนครับคอยรับชมครับ
แล้วเดี๋ยวรถอาจริง
ข้าวยืนดันเอาดันเอาหรือเปล่าครับคอยดูครับ
มันจะรถเกี่ยวมันจะรถอะไร เก็บที่ไหนได้แล้วเก็บเลย
เนาะไปเตะยังไม่ไต่อีกอันหนึ่ง
เก็บ
ไหน
นู่นตั้งหน้า
อ๋อไม่ใกล้ๆไม่ยากหรอกเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูก็ได้
<laughs>
ต้องไปซื้อ
ใส่จะให้ดีนู้ดีดีเนี่ย
จะไปเกี่ยวของครูคนสายแล้วครูบอกให้ไปด้วยนะเนี่ย ได้ยินไหม เกี่ยวของปู่วันเสาร์ทุกคนบอกให้ไปด้วยให้บอก
บอกแล้วไปไหม
ปู่กับย่านะให้บอกให้ไปด้วย ไม่เห็นเลย
แต่ใบแตกแล้วครับ
นี่จะไม่
หาน็อตก่อนครับ
เห็นแต่โทรมาแต่กู โทรมาแต่กู โทรมากับมันมา
ยก มันสั้นปะ ตัวนู้นดูอะไรวะ ตัวนู้นมั้งไม่ใช่ตัวนี้หรอก
ไตปิดมั้ง ต้องต่อไตใหม่
เด้อวันเสาร์เด้อวันเสาร์เด้อ บ้านครูขวดบอกว่าวันเสาร์ครูขวดบอกให้ไป ครูขวดกับยาตูดบอกให้ไปวันเสาร์ เออเป็นยังไง วันศุกร์เด้อวันศุกร์พี่เขาจะนั่นด้วย
ดูเต้าแก่ไตใบแตกครับ
พี่เขาจะย้ายมาที่บ้านพี่ก็ยังไม่รู้เรื่องเลย เข้าใจไหม
บอรีบ
โอ้วันศุกร์พี่เป็นคนมา
เอารถไปขนข้าวด้วย เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแต่น็อต
รัด จบ เห็นไหมพร้อม ออกทุ่งได้เลยไอ้ทุยลุยทุ่งเลย
พร้อมดันได้
ตอนนั้นก็คือเกียร์เราใส่คือ ตรงตัว
โอเคครับ
ต่อไปก็รัด
ใส่น็อตแล้วก็ยิง รึดรึดรึด ยิงแท็กเลย ร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เอ ตอนเย็น เดี๋ยว จัดการยิงซะ ไหนไหนนี่เอง เห็นไหม เร็วไหม
เดี๋ยวอยู่
วัยรุ่นก็วัยรุ่น วัยรุ่นกัมพูชา
ดู เห็นไหม
หลายพ่อทำเลยเหมาะกันเลยเหมาะ
นี่โอเคไหม เรียบร้อย
เจ๋วแล้ว
เดี๋ยวรัดแถบอีกหน่อย เดี๋ยวมันจะหลุดหาย
รัด แน่นๆ
คันนี้ใครขับเนี่ยคันนี้คิว
นะ
พี่ขับไหม
ไม่เคย
ใครขับไหมใครขับไหม
ไม่อยากครับ
นะขับคันไหน
นู่น
คันโน้นนะคันไหนคันโน้นอ่ะ
คันใหญ่กลับง่ายกว่า
เย้
ขับยังไงจะเอาไป
เรื่องอีกตามไปขับกับลุงที่นู่นเลยจะไปไม่กี่วันนี่แหละ
เราเล่นไม่กลับแล้ว เอาไว้ <laughs> แค่พูดเล่นเฉยๆไปเกี่ยวที่บ้านเขา
เจ้าของก็เอาไปบ้านเขาแล้ว
อ๋อ
นี่แหละของเราอ่ะ
ขัดน้อยเลย
ก็น้อยนี่แหละแม่เองชอบ
กันน้อยก็ดันดีเหมือนกันกันน้อย
เดินดีมันก็ จะขับยางนั่น
เรียบร้อยครับ
ร้อยละ
ตัดแบบใส่เลย ไหนช่างใหญ่ มาตัดแบบใส่ก่อน
ทำไป
ตัดแบบกระดาษนะ
ทำไปลูกน้อง
เร็วๆมาทำมาจะได้ทำข้างใน
ทำคาร่มก่อนมาเชื่อมคาร่มอ่ะ
เอาเชือกไปกันนะ
โอ้ให้งานอะไรเยอะเลยหลายอย่าง
นี่วางนอน ว่าใกล้กันเอาตราจ้ะ
คนคนเดียวทำอยู่
มารับชมกันต่อครับ
ครับผม
มาดูสายันเชื่อม
ตาย
ล่มครับ ขาล่มผู้ปิดขาล่ม
ในนอกเมื่อกี้ที่เกียร์นี่เป็นอะไรละพี่คิว
แน่นอนอะไรใน เลิกก่อน
อะไร
ไปแล้ว ไหนเขาดูเท่าไหร่คิวเมื่อวาน
200
ดีไหม
242คน
ดีใจไหม
ฮะ
ดีใจไหมคนดูเยอะ ดีใจไหมคนดูทั้ง200ดีใจไหม นี่พี่คิว
อ่ะ
ดีใจไหมคนดู200ดีใจไหม แล้วก็เจาะรู เจาะรูใส่เลยตัวนี้
ใส่เลย
ใส่ที่นี่แหละ ไม่ได้ใส่เลยหรอก
<laughs> แต่ที่นี่แหละ ไม่ได้ใส่เลย อ๋อ เข้าใจ ใส่เลยไม่ถึง
มาดูใกล้ๆ
ดูไม่ไปหรอก
เป็นไร ดูใกล้มา
ไหวพริบตัน
เดี๋ยวดูใกล้แล้ว
ไม่ดูหรอก
ถ่ายใกล้นี่
ไม่
<laughs> กลัวได้ตรงถ่ายใกล้มา
ไฟแรงครับ
อันนี้ทำแบบรถเกี่ยวคันใหญ่ก่อน
ตามแต่รถเกี่ยวคันใหญ่ ไอ้คันโน้นนะ อันโน้นนะ
กับต่อเจริญเลย
ไอ้คันที่อยู่ตรงเตาอะ ตามแต่รถอะไร
รถฟาง
รถฟาง
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็ยกขึ้น
มันคือต้องเชื่อม ต้องเจาะรูก่อน
เจาะรูก่อน
ใช่แล้ว
เอาขึ้นทีหลัง เอาตามให้แจมก่อน เอาขึ้นทีเดียวเลย ดู 20 นาทีไปเลยครับ ไม่ไปช่วยเถ้าแก่เองนะ เถ้าแก่ตำคนเดียว
ปล่อยไปเถ้าแก่
เถ้าแก่
ต้องช่วยหลายคนเนาะ เถ้าแก่ทำคนเดียวเนี่ยดีแล้ว น้องแก้ว จับเลยพี่ ครับ เอาเยอะเลยพี่ มาหาพี่กันเลย
เมื่อกี้พวกลูกน้องผมดูไปสองทุ่มเอง
เจาะรูก่อนนะครับ
เดี๋ยวเสร็จนี่เสร็จเลยเนี่ย
ฮะ เจาะเสร็จเลย
ในเมื่อวานไปอัดฟางทำไมวิ่งหนีครับ
วิ่งหนีแหละ จะได้ลงคลิปก่อน
หรือไม่โคกผีอะตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นไอ้ปลาล่ะ ไอ้ปลาที่เรานั่งกินข้าว ปลาอยู่คา เออ
เอาที่ขึ้นเห็นเขาทิ้งไว้นั่นเต็มนี่เหรอ ของกระทู
ดีนะกลับก่อน ไม่โดน
คือนั่นโคกผีผีหลอกไง
ไม่โดนผีหลอก กลับก่อนเนาะ
ปลาได้แค่ปลาก็ไม่ใหญ่หรอก เดินลงไม่นั่นนะครับ ทางนี้เด็กตอนคืน เดินไปไม่ไกลนี่มาเลย วิ่งแต่โดนไอ้ก็ไปรับขึ้นมาเลย
นี่ขนาดปลาเรา
ได้อยู่
จูจีจูจี
สูสีครับสูสีครับท่านผู้ชมครับ พอดีของฉันเลย
งานเกแล้วคิว
ฮะ
งานที่โค้ยแล้วคิวเลย
อ๋อแน่นอนนะ
ต้องใช้กำลังชอบ ใช่งาน
บ้านกัญชาตัวโปรย
ไปใช้กระท้อม
เออกระท่อมบ้านกัญชา
ไปรุ่นน้ำท่อมทีมงานคือ
ยัดล่มก่อนครับ
เหยียดลง ใส่ร่ม
แต่ ล่มก่อนคุณฟีด
พับเต็นท์
ต้องกระแดงไว้ก่อน
กำลังประกอบกำลังประกอบ กระเดงไปก่อนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เล่นเล่นมุกก่อน
ลูกหรือเปลือกหอย
เปลือกงอย
ไปหดเปิดหอยตามเธอที
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
นี่แหละ
อะไรหน้าอะไรหลัง
ใช้ได้เลยนะ เท่ากันหมดครับ
จะมีร่มแล้วนะ
มีร่มแล้วนะ
อาจจะเนี่ยใส่ง่ายอยู่แต่นั้น
กดลงก่อนต้องกดดู เอาไปติดพระพุทธส่งกันมั้งเราไปถึงวัดเลยไหม วัดไปเลย โอ้โหโคตรไกลเลย
โอ้พี่เฮ้ยมันคนละทางกันแล้วพี่เข้าทางนั้นไง คุณก็เลยว่าใครคุณเลยว่าเป็น
อ่า
คอยดูคลิปหน้าครับ ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ